สวัสดีค่ะ วันนี้ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งตรงกับวันเกิดของแม่ค้านะคะ แม่ค้าร้านไม้แคตัสลพบุรีค่ะ และนี่ก็เป็นของขวัญที่น้องสาว ลูกสาวและสามีมอบให้นะคะ Samsung Galaxy เอ ห้าสอง เอส ห้า จี นะคะ เซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะ เราจะมาชมโทรศัพท์กันนะคะ นี่นะคะ ใช้มือเดียวนะคะ ขออนุญาต <laughs> ไม่มีอุปกรณ์ช่วย อ่า เรียบร้อยนะคะ ข้างในนะคะ ข้างในก็จะมีโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราออกก่อน อ่า ก็จะมีกล้องหลังนะคะ กล้องหลังความละเอียดนะคะ ความละเอียดของเซ็นเซอร์หลักคือ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะคะ เราจะมาแกะดูนะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องหน้านะคะ ความละเอียดของกล้องหน้านะคะ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะคะ ซึ่งดีมากๆเลยค่ะ ดีต่อใจของแม่ค้าเลยนะคะ ที่ชอบอีกอย่างก็คือหน้าจอนะคะ หน้าจอจะเป็น Full เอช ดี นะคะ หกจุดห้า นิ้วนะคะ Super AMOLED นะคะ มาตรฐาน ไอ พี หกเจ็ด ก็คือทนน้ำทนฝุ่นนะคะ ชอบมากเลยค่ะ มีระบบกันสั่นด้วยนะคะ โอ อาร์ เอส นะคะ มาพร้อมกับ แรม แปด กิกะไบต์นะคะ แรม แปด กิกะไบต์นะคะ หน่วยความจำภายในนะคะ รอมนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ค่ะ ซึ่งเก็บได้เยอะจริงๆเลยค่ะ เก็บได้มากเลยนะคะ เราจะแกะ แกะให้ชมนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ สีเขียวนะคะ สีเขียวก็เป็นสีที่ตรงกับวันเกิดเลยนะคะ สีเขียวนะคะ ชอบมากเลยค่ะ ขอบคุณน้องสาว ลูกสาวนะคะ แล้วก็สามีนะคะ ที่มอบโทรศัพท์เครื่องนี้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู วางตรงนี้ก่อนนะคะ มีอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่ชาร์จนะคะ จะมีที่ชาร์จมาให้นะคะ แล้วก็จะมีของแถมนะคะ มีลำโพง มีลำโพงแถมมาให้ มีบลูทูธนะคะ ลำโพงบลูทูธ แล้วก็แถมมาให้หลายอย่างเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอากล่องมานะคะ ก็แค่จะมา มารีวิวด้วยความตื่นเต้นด้วยความดีใจนะคะ เพราะว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ